โดนัทยังมีรู้และเมื่อไรยูจะมีใจคนโสดแบบเราก็ต้องออกไปเที่ยวสังสรรค์หาผู้ชายเบ้ยตอนไปกับตอนกลับมาช่างต่างกันจริงๆค่ะคอยหากแตกหากแตนพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเขาก็มาหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าอาโชว์หุ่นไปหนึ่งแมปว่าขี้มูกขี้ตาย่อยใหญ่ย้ำยัง มากับเดอะแก๊งของเรานะคะลุงคิวป้าแอมแล้วก็ป้าเก๋มากินก๋วยเตี๋ยวหลังวัดคือเกาหลักค่ะย่ามเมาย่ามแห้งนี่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวหลังวัดเท่านั้นให้เยอะอร่อยแล้วก็แซ่บมากจ้า เอานอนกระวางสีดิอย่าแต่งตัวเปิมนะถ้าไปอยากจะมาหึงหยังหล่อนยามมาหอดข่อยบ่หูเลียงหูล่าอย่างจักอย่างขึ้นขืนนี้ตะเพิ่นคงของลงตึงตังตึงตังมาเฟียก็มานะคะวันนี้คุณยายไปพูนหาหมอจุดประสงค์ของนางสาวสุดาไม่ได้ต้องการไปหาหมอนะคะต้องการจะไปใส่ทองอ้างคนค่ะต้องการสิไปอ้างรถไหมแค่เขาซื้อรถสี่ประตูรีโวให้คุณยายใหม่รถขนเข่าจ้าได้รถขนเข่าแล้วก็ฟ้าวขี่ไปอ้างคนอยู่โรงพยาบาลอ่านเขาบออนซ่อนว่าเจ้าของมีทองเส้นใหญ่ว่าเจ้าของในรถคันใหม่นั่นคือจุดประสงค์ของคุณสุดาจ้าไม่ได้อยากไปเอายาอย่างเด้ความองค์ของนางสาวสุดาก็คือเป็นคนจังสันได้ไปออกเดทกับพยาไส้สองคนก็เลยเอาหลานมาฝากไว้จ้าก็เลยว่ามื้อนี้ขอไปเป็นสาวกันเด้อผลเด้ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะทานเดลล่าหนึ่งเดือนเริ่มที่หกสิบแปดตอนนี้ห้าสิบเก้าแล้วค่ะทานเสมอต้นเสมอไปไม่เคยขาดเป้าหมายห้าสิบกิโลขอบคุณมากๆเลยนะคะใครอยากลดได้แบบนี้ก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยจ้ารับศัลยกรรมฟรีแล้วก็ทองฟรีลูกค้าอุตส่าห์ใจดีมารีวิวให้ขนาดนี้รับรักยิ้มฟรีไปเลยจ้าทักไลน์มานะ